กินแกงเห็ดปวกมีแฮงใจ กำลังใจ โอเค
เยี่ยม
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดี
มื้อนี้ก็ได้เห็ดปวกมาพี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดแกงเห็ดปวกใส่ยอดมะระขี้นกหรือว่าผักสะไล แกงแซ่บๆโลดพี่น้อง มื้อนี้กะน้องโตเกียวหันนอนจนผันพี่น้อง ว่าสิว่าอันแกงเห็ดปวกนะบ่มีผักอันอีตู่ใส่ว่าซั่น หรือว่าผักสะไลบ่แม่ เฮาเล่าสู่เจ้าฟังอะนะ นอนก็จนผันอยากกินแกงเห็ดนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอามาแกงสู่ครอบครัวกินเนาะ กะดอกก็มีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้อง นี่ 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 ตาสะออนขนาดเลย
เอามาแล้วบอกกระซาม
นี่
กระซามที่เราใส่ เอาน้ำใส่ให้มันเปื่อยเลย กระซามโจมมา
มีแต่ดอกจุ่มๆเลยพี่น้อง ปนกันเนาะ หางยาวๆเลย เป็นเห็ดปวกดงพี่น้อง หวานกรอบเลยเนาะ โอ้ย เห็ดปวกอันนี้ ป๊าดโธ่ คันเก็บได้ไหมเนาะ กำลังปะลุบปะลอส่ำนี้เลยนี่ เฮากะจกจกจกลงไปเนาะ เอาเสียมสับฮากเพิ่นนะพี่น้อง แล้วก็ดึงขึ้นมาตุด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  โอ้ย ตาออนซอนขนาดเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแกงแซ่บๆโลด ถ้ามีว่าอยากใส่อันยานาง แม่ว่าเพิ่นว่าแกงแบบธรรมชาติโลด แบบบ่ต้องใส่ก็แซ่บแล้วแม่เนาะ
อันแนวบ่ได้ใส่ยานาง เฮ็ดแกงเห็ด แกงหน่อไม้จังใส่
แต่บางคนเพิ่นก็ใส่เนาะ แล้วแต่ความมัก แต่ว่าแม่ว่าเพิ่นแบบมักแบบบ่ใส่ก็สิบ่ใส่มื้อนี้พี่น้อง
เฮาเหลาเห็ดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอามาแกงแล้วเนาะพี่น้อง เพื่อสิล้างแล้วก็บ่ได้แม่นง่าย ขี้ดินหลายหลาย
เป็น 10 น้ำพี่น้อง อันนี้ก็คือความอดทนของแม่บ้านแม่เรือนพี่น้อง แบบว่าแต่ละอย่างที่เฮาแบบเฮ็ดออกมานะ เป็นกับข้าวกับน้ำเนาะ คือเห็ดนี่เบิ่งคือสิแกงง่ายๆ แต่ว่าเพื่อเฮาเอามาเนาะ เหลาตีนเห็ด แล้วก็มาล้างเป็น 10 น้ำ ล้างก็ล้างเทื่อละดอกพี่น้อง ล้างถูๆๆๆเนาะ สะหลั่นสะหลั่นใส่น้ำนี่ ล้างเทื่อละดอก คือจับเทื่อละดอกนี่ล้างพี่น้อง แล้วก็สิมาแกงใส่ผักติ้ว ใส่ผักสะไล ว้าย ผักสะไลถึกใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเป็นหมากแล้วนี่ นี่ๆ เป็นหมากน้อยๆนี่ น้องโตเกียวชอบกินมาก วันนี้ก็สิมาเอาเห็ดลงไปก่อนเลย นี่ แล้วจั่งมาปรุงเนาะ ลงไป น้ำนี่เบิ่งคือสิหลายแต่บ่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าเผื่อเห็ดเพิ่นสิสุกเนาะ แกงเห็ดกะอย่าลืมใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเม็ดหั้นนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเป็นเคล็ดโบราณ เคล็ดไม่ลับ วิธีเบิ่งเห็ดเบื่อ บางทีแกงเห็ดอาจสิมีเห็ดเบื่อปนมานำหั้นนะ เฮาก็สิมาลงมือปรุงกันเลย ใส่ผักติ้วหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิมาใส่ข้าวเบือ นี่ ข้าวเบือกะบ่ได้ใส่หลายปานใดเนาะ นี่เอาแบบพอดีพอดี ลงไป แล้วก็ใส่แป้งนัว นี่ แล้วก็ใส่ปลาร้าพี่น้อง
ทำไมไม่ใช้ที่ตอง
ที่ตองเฮาพังพี่น้องเอ้ย พังตั้งแต่มื้อแกงหน่อไม้เนาะ เอามาตองอันยานางปั่นก็เลยมันลุ
อันที่ว่าลืมก็ลืมพี่น้องเอ้ย ตัวเล็กเขาก็มีอยู่
แม่น ตัวเล็กก็มีอยู่ ตัวนั้นก็มี
ลืมเอามาจ้า
แต่ว่าทำแบบนี้ก็ได้ ที่ลุกขึ้นนี่บ่แม่นหยังใด
ควัน
ควันเข้าตาพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดแล้วนี่ โอ้ย น้ำตาไหลเป็นเท่าใด
เป็นบ่วงแล้ว
เพื่อสิได้กินเนาะ แต่ละอย่างนี่ก็บ่แม่นง่ายนี่
น้ำตาไหลเป็นบ่วง เอ้า ทำไมไม่โต่งไว้ล่ะครับผม โต่งไม่ทันจ้า แกงเห็ดปลวก กับทุ่งนาฝนบ่ตก <laughs> มืดคือฝนสิตก แต่บ่ตกพี่น้องเอ้ย งึดหลาย งึดหลาย ข้าวสิตายแล้วบัดนี้ อดเอาเนาะ เดี๋ยวฝนก็ตก
อดเอา บ้านเฮามันแล้ง
อดเอา บ้านเฮามันแล้ง
ตอนนี้แกงเห็ดก็สุกแล้วพี่น้อง เฮาสิมาใส่ยอดผักสะไลกันเลย ว้าย เป็นตาแซ่บ มีหมากอ่อนนะ หมากน้อยๆ นะ
ซอยๆ พี่น้องฟังซอย ซื้อเห็ด ผัดได้อันนี้หลายกว่าเห็ด
<laughs> ได้หลายหลายพี่น้อง อันนี้นะ ผักสะไลนี่เพิ่นให้หลาย 5,000 เนาะ แต่ว่าเห็ดเนี่ยเสียดายได้น้อย
บัดเพิ่นออกหลายเฮาจะกินหลายๆ
แม่น ออกหลายจะกินหลายนี่ ออกหลายอยู่ แต่ว่ามันแพงนะ ก็เลยกินน้อยก่อน
อยากกินเห็ดเผาะบาดนี้เนาะ เห็ดเผาะนี่ ลองสิไปลองหาเบิ่ง ถ้าฝนตกแฮงๆ เนาะโตเกียว
แม่น ฝนตกค่อยไปหาเห็ดเผาะจั่งเห็นมัน
ปาโธ่ มีแต่ดอกแบบใหญ่ๆ แกงแล้วเพิ่นสิบ่แตกพี่น้อง เพิ่นยังอยู่เป็นดอกคือเก่าเนาะ
ว้าย ดอกนี่
ปาโธ่ อันผู้อันถ้ากินแกงเห็ดก็หลับพี่น้องเอ้ย หลับ เดี๋ยวเฮาสิไปปลุกเอาก่อนบัดนี้ สาวสุก แม่หวา
ยอด ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ใส่ผักนางตู่ลงไป ว้าย หอมๆ แห้งหอมเข้าไปใหญ่บาดนี้ นี่ แนวมันได้พี่น้อง ใส่ผักนางตู่ แกงเห็ดปวกนี่
ถึกเดียวอร่อย
ใส่ผักติ้วน้อยหนึ่ง
ถึงเวลา
รับประทานอาหารแล้ว แกงเห็ด กรรมการเฮาก็มาแล้วพี่น้อง
จักแกงดนบ่ดนเนาะ จะหลับ
บ่แม่ นอนได้ตื่นหนึ่งบ่ <laughs> นอนถ่ากินแกงเห็ด แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ป้าโจมเพิ่นก็มากินนำได้มื้อนี้ เพิ่นมาหลิ้นนำ สดน้ำมันฮ้อนมื้อนี้ มาบัดนี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายด
มาลงมือกันเลย
ี ซีบังกันเด้อ
เด้อบานนี้ หิวข้าวแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บ
นัวป่ะแม่
มาเด้อพี่น้อง FC ไทย FC ลาวสั่ง FC ต่างประเทศ มากินแกงเห็ดปวกโตเกียวกับแกงกับตัวน้องแซ่บแซ่บเลยยามเที่ยง
มีหนึ่งนอขาน้ำหน่อยหนึ่งค่ะซุกจับมา
อืม
ขมๆหวานๆพี่น้อง
สบายดีอืม
เบิดเท่านั้นความแซ่บ
เป็นแก้ว
เออแกงเห็ดเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อแกงเห็ดปวก
แซ่บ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 
ฮอบแรก
แกงเห็ดปวกเด้อ
ของปี
แล้วว่าไงลงเตียงเด้อ
แซ่บแซ่บงานตกเสียง
ขมๆหวานๆเนาะ
ปีนี้หาก็ได้กินพี่น้องป๊าดหวานขนาดแม่เห็ดปวกแม่
ขมขมพักใส่
เอ้ยใส่
แม่เนี่ย ดอกจูม
ครั้งแรกของปีเลย หาที่ได้กิน
กระจกเพิ่นเนื้อบ่ถึง ตัก ลงรูปเนื้อบ่ถึงกระจก
อืม
ใส่ถ้วยน้อยให้เพิ่นแล้วพี่น้องผจม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืมดอกใหญ่นะมันเนาะ
อืมมันแซ่บ
สดผักสไลด์ใส่เลยขมๆ
มันมีหน่อยประหยัดกิน
<laughs> อืมไข่ตู่
น้องน้อยเอาเข้านี่
สาวซุกกับปลาโจมผ้าเดี๋ยวลงไปเก็บผักพี่น้องเว้นเนี่ย เก็บผัก ได้เต็มถุงเลยผักบง
หลายเนาะ
หลายเก็บบ่ได้ถั่วซ้ำ
แซ่บบ่ สดแล้วบ่
ใจเพชรพวก
หึ
เผ็ดบ่
ใจ
บ่ได้ตำแหลกนี่
ประจำ
เพชรคิดว่า
หึ
เจียว
อ๋อแจ่วเผ็ด
อืมแจ่วพริกเผ็ด
แจ่วหมักเผ็ดพี่น้อง
จำแจ่วบ่ได้จำลาย จำไม่น้อย
แจ่วหมักเผ็ดแม่หวาเผ็ดเพิ่นเว้านะ
แกงเห็ดปวกมันเพชรบาทเลย
อืม
หอม
เพชรนั่นที่ไหน
ฮ้อน
แกงปลาก็แซ่บไป
มันเผ็ด
มันไม่ได้เพชรได้มึง
อื
พอดี
มการตุยขนาดเลยพี่น้อง อยากไปหาเนี่ย
ไปซื้อที่ไหนน้อยเห็ดนะ
สวรรค์
ชิโนเป็ดจูบคักที่ได้กับเห็ด
สบาย
ยังแพงอยู่
ไปชิโนกับเครือมานะ
ไหมเอา
จุ่มๆมาแพง
30 บาท
อืมหอมเนาะ
30ก็กินได้
หวานแห้งพี่น้องเห็ดปวก
อืม
ขมๆหวานๆแซ่บ
ตัวเป็นก้านนี่หวานแห้ง
เห็ดปลวกสูงเห็ดปลวกหน้าขาวเนาะ
อืม
กินตอนพักใส่นะพี่น้องแซ่บ อืม สดเลยสดน้ำฮ้อน
การใหญ่โพดติดเอา
อีกเอา
ดอกจุ่มๆนี่
มีมังนัดนำพี่น้องมันหวาน
กอเห็ดปวกได้เนาะ ที่แซ่บ
เวทหนาก่อนนะมันเนาะ
ยังมาดอกใหญ่แท้อันนี้
ถ้าน่าจะก้อย
นึ่งเอาเนาะแม่เนาะก้อยเนาะ มันจังหวาน
ก้อยก็คือว่าก้อยดิบ
บ่วะ
อืม
อืม
บ่กล้ากินน้องโตเกียวพี่น้องเอ้ยก้อยดิบ
<laughs> ก้อยดิบเด้อแซ่บได้
แม่ว่าเคยกินเนาะก้อยเห็ดปวกดิบ
เคยกินแล้ว
คันดิบกะดิบเลยนะแม่เนาะ
คันดิบ เออแม่น
คันสุกก็สุกเลย
บ่เบื่อ
อืมสมัยนี้บ่คือสมัยตะกี้บ่กล้ากินเขา
แต่ว่าบ่กล้าเฮา
บ่กล้ากับบ่ก้อย
อืม
แบบก้อยสุกเหรอนะ
หอม หอมเนาะค่ะ
เห็ดเพาะมันแพงแต่ละ
แพง
อืมแพง
นายซอสซื้อมาแกงมันอีเครือเอามาให้กิน ไอ้กินเห็ดเพาะสองดอก
อืม
เพว่าแน่ตาตา
โลหนึ่ง200,000
ตา
บ่บ่
220,000
250,000บ่460 บาท1 โลหนึ่ง
เออผมอิด 400,000
ตะกี้มือผุดตกประสาทนคนานาเขาอี นะ แล้วเป็นสมบัวไม่วัดนี่ละ
บ่ได้เป็นคนภาษาก่อนเนาะ
อืม แซ่บพี่น้อง
มันจังน้อย
น้ำจนแห้งแล้วตอนนี้สดหลาย
อืม
ฝนตกหาพื้นมันก็ใหญ่แล้ว นาของยังอาจเลย
บ่บ่
มันก็เป็นสีข้าวนะ
ไปนอนต้นข้าว
มีน้ำแล้วกับเขาก็บ่ลงดอกนี่บ่มีน้ำห้าว
อืม
ไม่ได้กระข้องผลคู่มือก็คือจะลุกมานั่งดีใจเขียวปลอกปอกแป๊กนะผลสิตกห้ามเข้าแล้วอ่ะ บุญก็ดังไกลไปไกลไปบ่มีบัด
เช้านี้ เช้านี้ก็มืดคือฝนสิตกเนาะแต่บ่ตกพี่น้อง
มือซื่อๆอืม
ป้าโชคเสียงมันยาวแท้อันนี้ ขุดเอา
หอมมาก
นี่แม่ดอกนี่แม่เอามานี่ จุ่มๆมีหวานนะนี่ นี่
แถวบ้านเรายังไม่ออกจนพี่น้องอ่ะ
ก้านยาวขนาด
อืม
เห็ดปวกก้านยาว
หวาน
ทุเรียนก้านยาว
ปีกายนี่ออกหลายราคาถูกพี่น้อง ปีนี้ถ้าเบิ่งเด้อสิออกหลายถ้าปีกายมาเนาะ
เนี่ยแปลว่ามันออกพร้อมกันแล้วมันทึกอันนี้ผัดออกสวรรค์ก่อนเคโดยังบ่ออกมันผลบ่
ให้แม่
แม่
มี
อืมจุ้ยๆเลยมา
อย่าจับ หมักสไลด์น้อยพี่น้อง
นี่จ้องสมัครสไลด์อันนี้ มะระขี้นก
แซ่บเลยมาไหลมาไหลอยู่ซ่ <laughs> มาสไลด์น้อยพี่น้อง นี่กินผักเพิ่นนำเป็นยา อืม
ตัวดิบก็มีพี่น้องยังหลายสไลด์
อืม
มีเฮ็ดได้สไลด์หลายก็หมู่
นี่คำเขาใหญ่ๆเลยค่ะสุ
เอาหมากมาใส่แซ่บอยู่มักเท่าไหร่ บ่มีหมากมัน
ใส่หมากมันก็แซ่บกินทั้งหมากเลย ยำเม็ดสไลด์
อาศัยห่มคอนี่แล้ว กินข้าวกินน้ำ
คันบ่มีห่มคอนี่พี่น้องกินอยู่กองตารางฮ้อนแท้ กินแกงฮ้อนๆก็คือว่าบ่ฮ้อนปานนั้นมันเนาะ
เย็นลมพัดมาโว้ยโว้ยมันลมแห้ง
อ้ายมันไปใส่มาติดเข้า
เพิ่นกินแล้ว
กินไปเทิง
กินกับปองป่า
ตอดมา
แม่กับป้าเพิ่นจีกกินเห็ดปวกพี่น้องก้านใหญ่
ตอดบกที่ลง ครับ
ค่อยๆกิน
กิน
ยำไวบ่ได้
กินเป็นก้านเลยจะยำบ่แหลก
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกได้นี่แม่เอ้ย
เห็ดปวกง่ายใหญ่กว่านี้เลยแต่ปวกหน้าดำเนาะ
ใหญ่แพงๆ
เห็ดปวกหน้าขาว
เนาะ
ดอกใหญ่
500 บาท
กล่องหนึ่งเนาะ2ชั้น5
โลหนึ่งฮอนบ่โลหนึ่ง
ฮอดบ่
น่าจะฮอดเพราะว่า
ขี้ดินพร้อม
ขี้ดิน
เนาะ
เพราะว่าเพิ่งหามาใหม่ๆด้วยนะ
เบิดเอาน้ำขึ้นมาทอดไปเอง
เติมน้ำก่อนพี่น้องเลย
แซมแห้งสดน้ำจนเบิดพี่น้องอ่ะ
เห็ดโคน
เฮ็ดมาบ่ต้อง
แม่บ่าวข้าวจ้ำ สดเอาแม่
ข้าวจ้ำกระแซบสดกระแซบ
มันมีเห็ดตัวหนึ่งนะ ชื่อว่าฝั่งไทยบ่เอิ้นเห็ดโคนเห็ดโคนนะ อันดอกมัน
น้อยบอก
เออเลยเขาพูดอาหารยาวๆมันเป็นอะไรเนาะเห็ดอะเนาะ
อยู่ภาคใต้
บ่เคยกิน
แม่นบ่
เขาจะเอาไปหาในป่าอันยังไงนะ สวนนะ
ทำนี่แหละ แล้วบนยาวๆมา
เปาะยาวแห้งบ่
ก็เห็นอยู่ เบิ่งไปเบิ่งมากกับ คือเห็ดปัวตอนออกค่ะ
อืม
แล้วเบิ่งหน้าเพิ่นใกล้ๆผัดคล้ายๆเห็ดเอียง
บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยกิน
อืม แม่น
ได้ยินข่าวว่าอยู่ภาคใต้บ่กินอึ่งแต่ว่ามีอึ่งได้แม่
บอก
อืม
คนลาวไปเฮ็ดงานอะนะอยู่ภาคใต้แล้ว
จับกึ่นบ่
การเอาอึ่งอยู่สวนปาล์ม
อืม
อืม
อืมเพิ่นว่าคนไทยบ่กิน อึ่งอะแม่
ลอยเละเลยเนาะ
แซ่บเด้อกินลองมึงเด้อ ไม่ว่ามักเท่าไรอื่นค่ะ
บ่กินย้อนว่า เพิ่นติด
ญ้อนว่า
ทะเลเพิ่
แม่นภาคใต้ใกล้
เพราะว่า
นกินอาหารทะเล
ทะเล
อืมเพิ่นมีอาหารทะเลหลายเนาะ
เจ้าก็บ่กินข้อยก็บ่กินแล้วก็บ่ยากเลย
แม่น เพิ่นบ่เคยกินแน่
เพิ่นอยู่ไกลทะเลแม่เพิ่นมีอาหารทะเล
เออคันว่า แต่เฮาติดแต่บ่มีได้อึ่งค่ะ
เพราะว่าเราบ่ได้อยู่ติดทะเลพี่น้อง
อืม
ติดไม่ได้ติดแม่น้ำโขงเท่าไหร่
ว่าอาหารของแซ่บละอึ่งค่ะ
แม่น้ำของก็ยังบ่ได้ติดละ <laughs> ไกล50 กิโล
แซ่บอยู่บ่ ป้าโจม
แซ่บบ่
อืมคือบ่ตักกินตอนเฮ็ดนะยำบ่ทันบ่
หูเพิ่นบ่ค่อยดีพี่น้องเฒ่าแล้วเว้าบ่ค่อยได้ยิน <laughs>
เพิ่นเป็นแต่ใดมาได้
แม่น
ซูชิสับปะรด
มื้อนั้นเขาอีพุดก็ออก
อืม
ไปเอากับผัวมันอยู่ดง
หอมฮะ
เฮ็ดปวก จะเต็มกระยาของมัน
อืม
ดงมาเอื้อกะสิตกอยู่ดินดงอ้อ
มักนัดก็หวานๆนะ
อืมหวาน
เพิ่นขายทางไปสะหวันนะเขตพี่น้อง
ลูกนัดสวรรค์
ลองซื้อกินเบิ่งเด้อคันบ่เชื่อเนาะหวานน้องน้อยว่าหวานคือหยังเกาะ คือมิ้ม
ฮังผึ้ง
อืม
คือทั้งมิ้มทั้งผึ้งนี่ว่าหวานแฮงพี่น้อง
แบบว่า ทางนอกเพิ่นคือเขียวๆเนาะแต่ว่าทางในเพิ่นสุกหั้นนะ
แม่น ฉ่ำๆเลย
อือฉ่ำแบบ สีคือน้ำผึ้งอะ
ก็เป็ดอย่างมากินข้าวอยู่คือแซ่บแท้
แม่น
แซ่บบ่กินหลายคน
มันอยู่ทุ่งนาอยู่ป่า
<laughs> พี่น้องป้าเพิ่นเว้าว่ามากินข้าวอยู่นำเฮาอยู่พี่หั้นนะอยู่ทุ่งนานี่แซ่บเพิ่นเว้านะ
เจ้านี่ก็แซ่บจนบ่อยากอิ่มนะ
กินหลายคนแซ่บ อยู่เฮือนกินผู้เดียวเด้
จูเฮือนมันคือบ่อยากนะเขา
อืม เพิ่นค่อยๆจีกกินปานซีนพี่น้องดอกเห็ดปวก
เอาอีกบ่คันนี่
พอพอพอ มันที่เหลือกิน
พอ อิ่มแล้ว
อีกว่ะ ข้าวถือมาปัดหัวเลย
อาหลีพี่น้องเอ้ย
เกือบเบิด
กินหลายใช่ได้
เพิ่นกินข้าวสมเหือสมแฮงนะแม่เนาะ
บ่ได้กินน้อยแล้วคนเฒ่ากินข้าวหลาย
เพิ่นเหือแฮงเพิ่นยังหลายอยู่
มันมีแนวกินดอก
แกงเห็ดปวกเฮา <laughs> ยังเหลือ2-3ดอกพี่น้องนี่ สิเบิดแล้ว
ผู้ที่แซ่บเนาะผู้ที่อิ่มเนาะ
เหลือใส่
อืม
มื้อแรงแดดอ่อนจากเมื่อ เลี้ยงจานเลยพี่น้อง
เกลี้ยงไม่เหลือเลย ที่เห็นนี่คือผักติ้วพี่น้องในจานนี้
เข้าแล้วก็กินมักนัด
แซ่บแฮง กินมังนัดใส่บัตตีกันกับสไลด์บาดนี้ขมๆแน่หน่อยหนึ่ง
มักนัดแล้วก็ไปจ้ำแก้วบุโปกนั่น
ขมเนาะ
มังนัดผัดหวาน
กินกับผักอันนี้
พี่น้องกินสไลด์ขมแล้วมากินมังนัดใส่ผัด
ผักสะไลนี่
หวานๆขมๆ
มันสิบ่เบื่อบ่
บอมันแนวกินสิไปเบื่อ
<laughs> ยันว่า
ขมน้ำ
เป็นอะไรแม่แซ่บบ่แม่มื้อนี้
สุดยอดนะมันอะ
แซ่บหลาย
สุดใจเลยพี่น้องมื้อนี้ เบิดเกลี้ยง
เมื่อเท่านั้นแหละแกงเห็ดปวกนะมันเนาะ
ความแซ่บฮอบแรกของปีอีก
ยังเฮ็ดเพาะบัดนี้ค่ะ
แม่
เห็ดเพาะวันนี้พี่น้องยังบ่ได้กินจักเทื่อฝนตกก่อนสิไปหา เห็ดเพาะ
ทันเพิ่นอยู่บ่
หรือว่าเห็ดท็อป แซ่บหลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียง
เฮ็ดเพาะ
ยำเฮ็ดกับบ่แลก
ส่ำนี้เนาะ
พี่น้องของป้าเพิ่นยังกินบ่เบิดซับ
เพิ่นย่ำบ่ว่าบ่ไหว
โอ้ดอกเพิ่นมันใหญ่ ย่ำยาก
จิกเอาจิกเอา
แล้วก็ย่ำ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อและเป็นกำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโน Family ในเด้อสบายด
สบายดี
สบายีดี
ได้กินแกงเห็ดปวกมีแห้งใจกำลังใจ โอเค
เยี่ยม